โอเค หลังจากที่เราดูการป้องกันแชมป์สมัยที่ 56 ไปแล้วนะ ลุงก็อย่างที่บอกคือลุงเพิ่งมาดูนะ ลุงก็จะย้อนดู เรื่อยๆนะ ตอนนี้ลุงดูเพิ่งดูถึงการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 14 นะ วันนี้ก็คือวันที่ 14 เดี๋ยวลองอัดแนวนี้นะ เอาอัดแนวนอนดูเพราะว่า อัดแนวตั้งมันมองไม่เห็นจออะเห็นแต่หน้าลุงมันก็ ไม่รู้ดิ มันจะได้อารมณ์ไหมวะ ลุงก็ทำไม่ค่อยเป็นอะรีวิวอะ โอเค เรามาดูกัน ป้องกันแชมป์สมัยที่ 14 นะ
สวัสดีได้เลย แชมป์ของเราเวลาเป็นแชมป์อายุน้อยเนี่ยปัญหาคือความง่วงเป็นยังไงตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ตาแบบ
ตามันใสใช่ไหมโอเค เอาละดาวต่อไปแล้วกันพบกับลูกสาวคนโตของบ้านที่ขอมาร้องเพลงคว้าทุนการศึกษาเพื่อแบ่งเบาภาระคุณแม่ครับผมน้องมะนาวจากกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ โหดีใจนานๆเจอคนบ้านเดียวกัน เอาแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาวดีพลภัย อายุ 10 ปี ชื่อเล่
น่ารักดีว่ะ
นชื่อน้องมะนาว มาจากโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปา สำนักงานเขตประเวศ กรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้
พูดเหมือนนางงามเลยเว้ยพูดเหมือนนางงามเลย
ยเขตประเวศเขตเดียวกันเลยเราเคยอยู่เขตนี้ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนนะคะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
อ๋อเรียนเก่งไหมเรา
เก่งค่ะ
แน่
ปีล่าสุดได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อุดเข้าไป
เรียนเก่งเลยนะมั่นใจ
เกรด 4 ค่ะ
โอ้ยไม่ธรรมดา
สี่อะไร4-0 หรอ
วันนี้อยากได้เงินทุนไปทำอะไรคะ
ไปเป็นเงินทุนการศึกษาต่อชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
อ๋ออยากเอาเงินทุนเพื่อไปเรียนให้จบป .6 ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเรื่องราวของมะนาวครับ
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
น่ารักอยู่นะ
4 โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปา จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
หน้าตาน่ารักนะ
กิจกรรมในโรงเรียนมีเป็นเต้นแอโรบิกค่ะ แล้วก็ยังเป็นนักร้องในวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
โอ้เขาเป็นนักร้องเนี่ย
นอกจากการเรียนแล้วหนูจะมีไปประกวดเวทีต่างๆค่ะเช่นที่วัดหรือที่ห้างค่ะ
จอแม่งใกล้ตามาก เขาดูห่างๆแล้วนะ
งานมีไม่บ่อยค่ะ นอกจากครูจะพาไป
เออ
หนูมาร้องเพลงได้เพราะว่าตอนแรกหนูเข้าชมรมนาฏศิลป์ค่ะแล้วหนูเห็นพี่อยากร้องเพลงหนูก็เลยอยากร้องเพลงตามค่ะ
ก็เต้นเก่งด้วยเว้ย
ก็เลยได้เป็นนักร้องเป็นปัจจุบันนี้ค่ะ
หนูฝึกร้องเพลงบ่อยๆ จนครูเห็นความสามารถจึงให้มาเป็นนักร้องโรงเรียนค่ะ ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาหนูก็จะมาโรงเรียนค่ะ ตอนเช้าก็จะมาฝึกซ้อมก่อนค่ะ แล้วก็ไปเรียน ตอนเที่ยงมาก็ลงมาซ้อมค่ะ พอเลิกเรียนหนูก็จะลงมาซ้อมแล้วก็กลับประมาณ4:30ค่ะ ไม่มีตังก็เดินกลับค่ะ ถ้ามีก็กลับวินด้วยค่ะ แต่ปกติหนูก็จะเดินมากกว่าค่ะ ครอบครัวหนูมีอยู่5คนค่ะ มีหนูแล้วก็พ่อเลี้ยง
โอ้ โห
มีแม่คุณยายและกับน้อง1คนด้วยค่ะ
เยอะอ่ะ
แม่ทำงานรับเหมาก่อสร้างค่ะ ส่วนคุณยายทำงานโรงงานเก็บขยะ บางครั้งหนูก็จะไป้ทำงานกับคุณยายค่ะ
โอ
เพราะว่าหนูเห็นคุณยายเหนื่อยเลยขอคุณยายทำด้วยค่ะ ส่วนพ่อเลี้ยงทำงานขับรถส่งของค่ะ น้องสาวหนูอายุ4 ขวบค่ะ
ลำบากว่ะ ชีวิตลำบากว่ะ
อยู่ที่บ้านนะคะ หนูช่วยแม่เลี้ยงน้อง ล้างจานแล้วก็เก็บบ้านค่ะ บางครั้งแม่อาจจะต้องไปต่างจังหวัดหรือเอาน้องไปด้วย
บางครั้งพูดชัด
ตอนแม่ไม่อยู่หนูก็ช่วยคุณยายทำงานบ้านค่ะ รายได้ส่วนใหญ่ของครอบครัวได้มาจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่จะทำงานแล้วก็เอามาให้หนูไปเรียนค่ะ รายได้หลังจากหักหนี้สินแล้วก็จะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ หนูสนิทกับแม่มากเลยค่ะ เพราะว่าแม่ชอบทำอาหารให้หนูกินค่ะ อาหารฝีมือแม่หนูอร่อยมากเลยค่ะ
น้องมะนาวเป็นเด็กที่ว่าง่าย ไม่ค่อยดื้ออะไรมากมาย เวลาน้องไปประกวดก็จะได้เงินรางวัลมา น้องก็จะมาใช้ในบ้านให้แม่บ้างอะไรบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูการร้องเพลงเลยแล้วกันเนาะ อ้าวกบสุวินัยเป็นพิธีกรเหรอ มึงแข่งกับต้นข้าวปะเนี่ย แข่งกับใครปะ
และพบกับ
อ๋อไม่ใช่คนละรายการนี่
ว่าอยากร้
เมื่อกี้รายการเนี่ย Golden Song โอเคเดี๋ยวดูร้องเลย
องหรือว่ามันร้องขึ้นมาได้เอง
ว่าเป็นยังไง
หรือว่าต้องฝึกหัดก่อน
อยากร้องค่ะ
อยากร้องใช่ไหมหลังจากนั้นก็เป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดในที่ต่างๆได้เงินมาแต่ละครั้งได้เงินมาเท่าไหร่คะชนะทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ บางครั้งก็คุณครูให้มาจากการชนะค่ะ
เออ
บางครั้งก็พระอาจารย์เชิญไปตอนเขาประกวดสวดมนต์ค่ะ
เออเออ
ก็ไปโชว์ได้เงินกลับมาให้คุณแม่ค่ะ
สักเท่าไหร่เวลาไปประกวดแล้วชนะได้เงินเท่าไหร่
ประมาณ800ค่ะ
800บ้าง1,000บ้าง500บ้าง
ใช่ค่ะ
ได้เอาเงินให้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างเวลาเราเอาเงินไปให้คุณแม่แม่หนูเอาเงินมาให้
โหยาวมากเลยนะไม่พูดสักทีไม่รอเลย
ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวตัวเองด้วยค่ะ
ดีใจและภูมิใจในตัวของตัวแม่ได้ไหม เสมอเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ ผมนะเรา10 ขวบเองนะเราจะสู้เขาได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างครับน้องแบม
ค่ะจริงๆก็เห็นภาพตัวเองสมัยเมื่อก่อนเหมือนกันตั้งแต่อายุเท่าน้องแอบน้ำตาคลอเหมือนกันค่ะแบบ พูดแล้วมันก็อยู่กับพระในบ้าน
มีแรงบันดาลใจเลยขึ้นเลยค่ะ
เอาละ
ดูเขาร้องดูเขาร้อง
มันจะเริ่มต้นที่เพลง
เพลงอะไรก็ไม่รู้
เส้นทางบนเวทีแห่งนี้ขอหนึ่งเพลงเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์นั่นก็คือเพลง
สยามเมืองยิ้มค่ะ
ว้าร้องสยามเมืองยิ้มด้วยอ่ะสยามเมืองยิ้มนะ ดูซิมันจะเป็นยังไง หันหน้าจอไปด้วยนะ จะเห็นหน่อย เห็นไหม โคตรใกล้ลุงเลยวะ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริม ทั่วโลกเล่าขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย
เพราะนะแต่
ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อ
ลุงดูด้วยลุงดูนี้ก็เลยก็ได้
สยามมีแต่
เฮ้ยเห็นหน้าลุงไหม
ขอเตือนท่านผู้
อาศัยอย่าทำอะไร
ให้ไทยเรา ลา คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกลางแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ชาติองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียมเนื้อ
อ๋อ มีลูกคอนะ
ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ
ยังยิ้มเสมอ
ถือว่าร้องดีนะแต่ ยังไม่ ถ้าเป็นเทียบกับผู้ใหญ่แล้วยังสู้ต้นข้าวไม่ได้อะเขายังเป็นเด็กอยู่ ถ้าเทียบกับเด็กก็ถือว่าเก่งแล้ว
เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ
หน้าตาน่ารักด้วยนะเนี่ย สวยแล้วเนี่ย
ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยเรา ราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกลางแค่เพียงข้าวสู่จานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา
เมื่อยเมื่อยเมื่อยคอ
เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อ
เนื้อนาบุญ <laughs> ไม่ชอบลูกคอนี่หว่า
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
ลูกคอยังไม่ค่อยมีนะยังไม่ค่อยผิว ฟังไหมคอมเมนต์ ยังไม่ฟังหรอวะคอมเมนต์
ขอบคุณค่ะ
น้องมะนาวค่ะ
ฟังไหม
เป็นไงพี่แบมคะ
ชอบตรงโอ้โหลูกเอื้อนมันมีลูกเอื้อนที่เป็นตัวน้องอยู่หลายหลาย อันมากๆค่ะชื่นชอบน่ารักสดใสมากเลยเก็บความสดใสนี้ไว้นะคะแล้วก็สู้ๆต่อไปเพิ่ง10 ขวบเองไปอีกได้ไกลค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไปไหนคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ไปไหนไปได้ไกลไปไหนคะ
ครับ เป็นไงพี่เดียม
ะ
อยากให้กำลังใจน้องมะนาวนะครับ โอ้โหเรียนเก่งมาก 4.00 ใช่ไหมครับ 4 ทุกตัว
ใช่ค่ะ
โอ้
คือเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักร้อง
4.0
อืม
คือเรียนก็เก่งอะ
อืม
ถ้ามาทางสายนักร้องด้วยเนี่ยควบคู่กันไป ยิ่งจะทำให้หนูแบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ แล้วก็หนูสามารถเป็นสิ่งนั้นได้ด้วย
อืม อืม
นะครับ เพราะหนูมีความเป็นเด็กดี เป็นสมาชิกของครอบครัวที่ช่วยเหลือครอบครัวได้ดี ก็เอาใจช่วยหนูต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องการร้องเพลงร้องดีมาก อารมณ์เพลงมาดีด้วย เพราะว่าหนูมีความภาคภูมิใจในเพลงที่หนูร้อง เลือกเพลงมา แล้วหนูก็ยิ้มกับมันนะครับ แต่ติดที่มันจะมีเพี้ยนบ้าง เป็นบางคำแล้วก็มีไหลบ้างเป็นบางคำ
อืม อืม
ลูกคอเหมือนยังไม่มา เพราะว่าเหมือนอาการเหมือนวอร์มเสียงมา มันยังไม่มานะแต่วันนี้ ก็น่ากลัวสำหรับน้องต้นข้าวเหมือนกันนะครับ
เอา
เพราะว่าเขาอารมณ์เพลงมาดีมาก
เอาอะไรมากลัว เอาอะไรมากลัว
ขอบคุณครับเยี่ยมครับครับ
น้องยังห่างไกลกับต้นข้าวเยอะ คนละชั้นเลย
อายุ10ขวบเป็นเด็กหญิง10ขวบที่มองเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากๆคือ10ขวบมีเป้าหมายแล้วอะภูมิใจแทนคุณแม่แล้วก็ครอบครัวด้วยคือเสียงพูดก็เพราะนะเวลาที่เขาพูดอย่างเงี้ยมีความชัดเจนตัวรอตัวกล้ำคือน้องมีสติ
อืม พูดเหมือนนางงามเลย
<laughs> แบบว่าดีมากๆเลยแอนเชื่อว่าประสบการณ์ที่หนูได้อยู่ในวันนี้บางทีมันอาจจะทำให้หนูเติบโตขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้มะนาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เป็นไงครับคุณสลาครับ
เป็นเรื่องเล่าเรียบๆแต่ว่ามีเสน่ห์นะลูก ถ้าวันหนึ่งมะนาวดังอาจจะได้ชื่อว่านักร้องจากกองขยะได้นะ มันมีความเท่และมีภาพที่ชัดเจนรองรับหนูอยู่ วันนี้ร้องเพลงดีมากลูก
อืม
ปกติร้องเพลงเราจะได้ยินคำว่าร้องเพลงเพราะใช่ไหม
อืม
แต่วันนี้ในขณะที่ร้องอยู่พี่บีหารมาบอกครูว่าร้องได้น่ารักมาก
อืม
มันเป็นการร้องสยามเมืองยิ้มที่เหมือนมาจากใจของเด็ก เด็กหญิงคนหนึ่งนะลูก เสียงดีพลังดีวิธีการออกเสียงสะอาด มันเลยการเป็นการเล่าเรื่องที่ลงตัวกับเพลงสยามเมืองยิ้ม ถ้าสิ่งที่มันขาดก็คือหนึ่งแหละหนึ่งตัวโน้ตบางตัวที่มะนาวอาจจะร้องยังร้องแบบเด็กอยู่เขาเรียกว่าร้องในเครื่องแบบนักเรียนประถมอยู่
อืมอืม
มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มเราออกเสียงเป็นเรานะลูก แต่มันอาจจะเป็นเราเรายิ้ม มันก็จะดูแปลกตัวโน้ตและลูกเอื้อนบางอย่างก็ยังสู้มันไม่ได้
เรายิ้มใช่ใช่
นั่นเนรคุณ
เนรคุณ
แต่เหมือนมะนาวพยายามแล้วแต่มันไม่มายังเหลือความยากบางอย่างที่ยังทำไม่ได้เท่านั้นเองนอกนั้นถือว่าไม่ธรรมดาครับเราเปรียบเทียบครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
น้องมะนาวจากชั้นป .4 มาลงที่เลยครับ
ถึงคราวโต้กลับของต้นข้าวแชมป์ 13 สมัยกันบ้าง ที่วันนี้ต้องเจอกับผู้ท้าดวลรุ่นจิ๋วแต่หัวใจแจ๋วอย่างน้องมะนาว ต้นข้าวจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่ มาเชียร์ไปพร้อมกันเลยครับ
วันนี้ถ้าคุณแม่อย่าแพ้ป .4 นะคะโอเค ธรรมดานี่ก็สายประกวดเราประกวดบ้างไหม
ประกวดบ้างค่ะประกวดบ้าง
ประกวดบ้างอ๋อแล้วไปหาข่าวสารการประกวดที่ไหนอะไรยังไงคะ
เวลาที่มีงานใช่ไหมคะเขาก็จะติดป้ายตามถนนใช่ไหมคะ
อ๋อ งานจังหวัดอะเนาะงานประจำปีอะเออ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็หนูก็ไปถามเขาว่ามีร้องเพลงไหมคะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะก็จะมีประกาศเขียนว่าแบบรับสมัครนักร้องประกวดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้ามีการประกวดปุ๊บหนูก็จะไม่พลาดสักเวทีเลย
ใช่ค่ะในจังหวัดนะคะในตัวเมืองใช่ค่ะ
อ๋อในจังหวัดนะ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วของทางโรงเรียนล่ะได้เป็นตัวแทนโรงเรียนบ้างไหม
เป็นค่ะเป็นตัวแทนศิลปหัตถกรรมค่ะ
อืม อืมได้เคยชนะศิลปะหัตถกรรมไหม
เคยค่ะ
รางวัลสูงสุดคือ
ระดับประเทศค่ะที่หนึ่ง
ว้
เหรียญ
ว้
าว
ทองค่ะ
เหรียญทองที่หนึ่งระดับประเทศเอาแล้ววันนี้ยังมาติดด่านป
าว
.4 ไม่ได้นะเออขอหนึ่งเพลงครับเพื่อพาตัวเองไปต่อนั่นก็คือเพลง
หนาวแสงนีออนค่ะ
โอ้
มาครับ
วันนี้ร้องสนามแสงนีออนเหรอ
มองดาวใสผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พบความรู้ต่ำกับดวง ติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ท้าให้ถอย แต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้ วัน ความฝันและคำสัญญา ก่อนหักใจลาบ้านเราวันนั้น ความหมายไม่เคยแปรผัน ยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟยังมีไอ อุ่น กลิ่นจากนายังหอมละมุน กลุ่มดอกราตรีลอยลมข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่ สา ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา ยังเห็นยอดพร้าวไว้ด้วยแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือน ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบบนไอ ดิน อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟยังมีอายอุ่น กลับจากนายังหอมละมุนกลิ่นดอกราตรีลอยลมข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามหนาวทนหนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟยังมีอายอุ่น
โอ้
กลับจากนา
ลูกคอ สุดยอด
ยังหอมละมุนกลิ่นดอกราตรีลอยลมข้างทาง หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา ยังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือน ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบอยู่ใน ดิน คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอยู่ใน ดิน
โอ้ย ไม่ต้องฟังตัดสินโหชัดเพราะกว่ากันเยอะมากเยอะมากคนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลยสำหรับน้องตัวเล็กนั่นชื่ออะไรหนอ น้องอะไรไม่รู้น้องมะนาวนะเดี๋ยวน้องมะนาวก็ โอ้โหแบบยังเป็นเด็กอยู่อะแล้วก็ สู้ไม่ได้สู้พี่ต้นข้าวไม่ได้เลย ต้นข้าวนี่อันนี้คือป้องกันแชมป์ครั้งที่10เท่าไหร่14นะ โอ้โหเขา โอ้โหร้องแบบเหมือนต้นฉบับมาร้องอ่ะ เพราะมาก เดี๋ยวขอดู15อีกที